สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบที่โพสต์ลงไปในเพจบ้านของครูนะครับจำนวน สิบ ข้อ นะเริ่มโดยข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อใดไม่ใช่การจัดระดับการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระดับปฐมวัย ขระดับประถมศึกษา คระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับใน หลักสูตรแกนกลางเนี่ย เขาแบ่งออกมาเป็นสามระดับก็คือ ระดับ ประถมศึกษาและก็ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับมีสามระดับข้อที่ไม่ใช่ก็คือระดับปฐมวัยนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่สองกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในข้อใดนะในกิจกรรมในข้อใดเนี่ยนะกิจกรรมลูกเสือนะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะแบ่งออกเป็นสามอันนะครับ ในตัวเลือกนี้เนี่ย มีสามลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือกิจกรรม แนะแนวนะครับกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมที่สองก็คือลักษณะที่สองคือลักษณะกิจกรรมนักเรียนและก็อันที่สามคือ กิจกรรมเพื่อ สังคมและก็และสถาและสาธารณประโยชน์นะครับมีสามอย่างนี้ ซึ่งกิจกรรม ลูกเสือเนี่ย ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมนักเรียนนะซึ่งกิจกรรมนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ชุมนุมนะ ชมรม ลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญ นักวิชานักศึกษาวิชาทหารนะครับพวกนี้ล้วนแต่เป็นกิจกรรมนักเรียนทั้งหมด ส่วนกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์เนี่ยเป็น กิจกรรมเกี่ยวกับ การอาสาจิตอาสาต่างๆนะครับอาสาพัฒนา ต่างๆพวกนั้นนะครับ ข้อที่สามเวลาเรียนสี่สิบชั่วโมงเท่ากับกี่หน่วยกิต สี่สิบชั่วโมงเท่ากับหนึ่งหน่วยกิตครับ หน่วยกิตถ้าแปดสิบชั่วโมงก็เท่ากับ สองหน่วยกิตนะครับ ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญของคำอธิบายรายวิชา สำหรับคนที่เป็นครูอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นครูอัตราจ้างหรือว่าครูที่ที่ที่เคยฝึกประสบการณ์หรือว่าเป็นครูที่โรงเรียนปกติเนี่ยเราก็จะเคยเห็นคำอธิบายรายวิชามาพอสมควรมันเป็นหน้าตายังไงนะครับผมได้ไปเอารูปภาพมาให้ดูแล้วว่าเป็นลักษณะยังไงบ้างอันนี้คือเป็นตัวอย่างของ คำอธิบายรายวิชาพื้นฐานนะครับ ตัวนี้เอามาจากในเน็ตนะครับ องค์ประกอบของมันก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นชื่อชื่อวิชาหรือว่ารหัสวิชานะครับ นะครับระดับระดับชั้น ชั่วโมงจำนวนหน่วยกิตนะครับกลุ่มสาระและก็รายละเอียดข้างในไม่ว่าจะเป็น ผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัด ซึ่ง ในตัวนี้เนี่ย มีตัวชี้วัดไม่มีมีหน่วยกิตไม่มีมีชื่อชื่อวิชาและคำและรหัสรหัสวิชาไม่มีนะครับมีรหัสวิชาและชื่อวิชาแต่ว่าไม่ได้มีวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะอยู่ในหลักสูตร หลักสูตรแกนกลางนะครับ ข้อที่ห้า รายวิชาพื้นฐาน นะขีดเส้นใต้คำว่าพื้นฐานเนี่ย มีอะไรเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน วิชาพื้นฐาน กับวิชาเพิ่มเติม ก็จะมี สิ่งที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันนะครับวิชาพื้นฐานจะมีตัวที่เรียกว่า ตัวชี้วัดนะครับเป็นเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน นะครับ สิ่งที่ผู้เรียนพึงรู้และปฏิบัติได้เกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุดกตัวชี้วัดขอวิสัยทัศน์ของหลักสูตรคสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนงคุณลักษณะอันพึงประสงค์สิ่งที่พึงรู้และปฏิบัติได้เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดมากที่สุดนั่นเองนะครับตัวชี้วัดกับสิ่งนี้คือคืออันเดียวกันนะครับ ข้อที่เจ็ดข้อใดไม่ใช่ การประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การประเมินผลนะครับมีสี่ระดับ มีระดับแรกคือ ระดับชั้นเรียน ก็คือเป็นการประเมินผลระหว่างเรียน ระหว่างที่จัดการเรียนการสอนเก็บคะแนน ระดับสถานศึกษาก็จะเป็นการสอบกลางภาคสอบปลายภาคนะครับ ส่วนระดับจังหวัดมีไหมไม่มี นะครับจะมีก็คือระดับเขต ก็คือสอบสอบรัฐซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเขาไม่มีการสอบแล้วยกเลิกไปแล้วนะครับมันมันไม่จำเป็น นะครับ ส่วนอันที่สี่ก็คือ การประเมินระดับชาติพวกสอบ เอ็น ที สอบ โอ เน็ต เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็ตอบเลยข้อข้อควายนะครับคือการ ประเมินระดับจังหวัดไม่มี ถ้ามีถ้ามีในหลักสูตรแกนกลางก็จะมีระดับ เขตนะครับระดับเขต ข้อที่แปด วิชาเพิ่มเติม มีอะไรเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนกตัวชี้วัดขอผลการเรียนรู้ คสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เมื่อกี้อธิบายในส่วนของวิชาพื้นฐานไปแล้วว่าพื้นฐานเนี่ยวิชาพื้นฐานเนี่ยมีอะไรเป็นเป้าหมายก็คือตัวชี้วัดใช่ไหม ฉะนั้น ส่วนวิชาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมี ผลการเรียนรู้นะครับเป็นเป็นเป้าหมาย ซึ่งในหลักสูตร ที ซี เนี่ยจะใช้ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังซึ่งเราเปลี่ยนเป็นเราใช้หลักสูตร ห้าสิบเอ็ด แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับหลักสูตรแกนกลางก็จะเปลี่ยนคำว่าผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเนี่ยไปเป็นผลการเรียนรู้เฉยๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่ผลการเรียนรู้ ข้อที่เก้า ข้อนี้เป็นข้อที่หมูมากๆถ้าใครตอบข้อนี้ไม่ได้นี่ก็คือไปไปสอบจบจบจริงๆ เพราะว่าคนจะสอบได้ทั้งประเทศนะข้อนี้ออกมาปุ๊บเฮทั้งประเทศแล้วได้ทั้งหมดนะถ้าเราไม่ได้ปุ๊บจบข้อนี้นะครับซึ่งในข้อนี้เนี่ย ก็ออกข้อสอบค่อนข้างที่จะบ่อยนะมันเป็นอะไรที่ออกวนไปวนมาสลับตัวเลือกไปมานี่แหละนะครับข้อใดไม่ใช่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สมรรถนะสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนก็มี นะเราท่องย่อๆก็คือสาร คิด หา วิทยี นะครับ สารก็คือการสื่อสารคิดก็คือการคิดหาก็คือการแก้ปัญหาวิทย์ก็ทักษะชีวิตยีก็เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยมีสารคิด ยีก็มีนะครับแต่ว่าข้อคอควายเนี่ยไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ ข้อที่สิบ ความรู้ความเข้าใจความรู้สึกและทัศนะของตนเองเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและประสบการณ์อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคมเป็นสมรรถนะสำคัญ ของผู้เรียนใด นะบางคนบางคนนี่เจอข้อสอบในลักษณะข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราจำได้แค่ชื่อมันชื่อหัวเรื่องมัน คราวนี้นี่มันคือตัวนี้คือความหมายคือไส้ในของแต่ละสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เพราะฉะนั้นบางบางครั้งบางสนาม นะก็มีการถาม ก็มีการถามบ้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้มันก็จะเกิดความสับสนแล้วว่า ความหมายอะไรเป็นเป็นส่วนไหนของสมรรถนะไหนนะ ในข้อนี้เนี่ยสมรรถนะผมเอามาให้ดูก็คือ ความสามารถในการสื่อสารเนี่ย ก็จะมีความหมาย ด้านล่างนี้นะ เยอะๆเนี่ย เป็นความสามารถในการรับส่งสารมีวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ข้อนี้เนี่ยจะตรงกันกับ สมรรถนะ ในการความสามารถในการสื่อสารนั่นเองนะครับเราก็ฝากไปดูความหมายของส่วนนี้ด้วยนะแล้วก็ อย่าเพิ่งมองข้ามไปจำในแบบฉบับที่ย่อๆย่อเกินไปนะครับอันนี้คือคืออันตราย ผมก็อยากจะแนะนำหน่อยนึงว่าเวลาเราอ่านปัจจุบันนี้ก็จะมีไอ้พวกที่แบบย่อย่อในฉบับที่จำแต่ชื่อเรื่องมันก็จะไม่ได้แก่นความรู้ข้างใน ย่อเนี่ยอ่านได้เฉพาะส่วนเวลาที่เราอ่านมาเยอะพอสมควรแล้วเราค่อยไปอ่านในแบบฉบับย่อไม่ใช่ว่าเรากระโดดเข้ามาอ่านฉบับย่อปุ๊บเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันหายข้อมูลมันหายไปเยอะ นะครับข้อสอบมันก็ไม่ได้ออกแค่ชื่อเรื่องแค่หัวข้อ เพราะฉะนั้น ก็ฝากตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จในการสอบนะครับ แนะนำจาก ประสบการณ์ จริงนะครับ ช่องทางการติดตามของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีหลายช่องทางนะ มีอยู่ ห้า ช่องทางนะครับ Facebook บ้านของครู YouTube บ้านของครู เว็บไซต์นะครับ MR-KRON ดอท คอม ตัวนี้เข้าไปดูได้มีข้อมูลให้ ให้ท่านได้ศึกษาเยอะแยะนะครับกำลังอัปอัปเดตเพิ่มเติม ส่วนข้อมูลกลุ่มกลุ่มนี้ กลุ่มตีแตกข้อสอบครูผู้ช่วยนี้ผมก็จะแชร์ข้อสอบหลายข้อลงไปใน ในกลุ่มให้ให้ได้ฝึกฝนกัน นะครับ ส่วนอันที่ห้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ส่วนที่กำลังพัฒนาใหม่ก็คือเว็บเกี่ยวกับคอร์สเรียนแบบฝึกต่างๆ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้มี สอง อย่างนะครับ มีแบบฟรีฝึกทำข้อสอบแล้วก็แบบแบบพรีเมียมนะครับแบบสมัครสมาชิก ก็ดูก่อนในอนาคตก็จะลงคอร์สติวให้นะครับ ถ้ามี โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ